และกลับมาเล่นกันต่อค่ะ ตอนนี้เพปเปอร์ของเราก็ได้เป็นสาวแก่เรียบร้อยแล้ว ยังไม่ทันได้ท้องเลยเสียดายนิดนึง อุ๊ย อุ๊ย แม่ลูกกอดกัน เวลาคุณภาพ อืม อุ๊ย แล้วตัวเล็กกำลังนั่งขับถ่ายด้วยตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็ถ้ามามีแก่แบบนี้แล้วอ่ะ มามีก็หมดวาระแล้วสิ งั้นชวนโลแกนเข้ามาอยู่ด้วยกันดีปะ หรือยังก่อน ยังก่อนละกัน ตอนนี้มามีเลี้ยงชิกิต้ากับคอปเปอร์ให้ดีก่อนนะคะ ว้าย ความสนุกแดงมาก หนูน้อยกำลังจะไปเล่นของเล่นนะคะ โอเค แล้วก็มีท่าทีเหมือนจะโตซะแล้วด้วย นั่นก็คือโตวันพรุ่งนี้ โอ้โอ หวังว่าจะนั่งกระโถนกันทันนะคะ คงทันแหละมั้ง ใช่ไหมอะ ถ้าอย่างนั้นก็น้องชิกิต้า น้องมานั่งกระโถนอีกหน่อยมา ไปค่ะ เอ้ย นั่งอันที่สะอาดก็ได้นี่ ไป นั่งเยอะๆ ฟึบ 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 ทีนี้สโน สโนอยู่ไหน อ๋อ อยู่หน้าบ้าน ง่วงมากนะ แต่ไม่นอน ง่วงมาก มานอนเถอะนะ ถือว่าขอ ไป เฮ้ย บ้านพังอีกแล้ว ตอนนี้มามีกำลังขึ้นไปข้างบนเพื่อมาเล่นสิ่งนี้ อุ๊ย ถ้ามามีว่างมามีซ่อมแซมสิ่งนี้ให้หน่อยค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ขายเปเด็กดีกว่า จะได้ได้เงิน เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ ก็ อืม เออ ดูในกล่องจดหมายหน่อยดีกว่า น่าจะได้รับของขวัญมาเยอะแยะนะคะ ไหนรับสิ อ่ะ แต่มามีกำลังซ่อมสิ่งนี้อยู่ รอสักครู่ ว้าย คอปเปอร์จินตนาการถึงระดับสี่แล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อุ๊ย แต่น้องก็ต้องอาบน้ำอีก อ่ะ งั้นรอสักครู่ เดี๋ยวให้มามีพาไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำให้คอปเปอร์ ส่วนชิกิต้ายังได้อยู่ ยังได้อยู่ ตอนนี้การใช้กระโถนถึง ห้าสิบสอง เปอร์แล้วว่าสุดยอด เย่ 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 ของคอปเปอร์เท่าไหร่เนี่ย โอ้ ยี่สิบแปดเองเหรอ อืม ยังไงดีล่ะ เหมือนน้องจะง่วง แต่ว่าให้นั่งกระโถนก่อนก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรหรอก สู้เขา เอ้า ทำไมไว้เป็นลมอีกแล้ววะ ง่วงแต่ไม่ไปนอนงง อ่ะ มานอนเตียงแม่ก็ได้ ไป นี่ไง เตือนมาแล้วค่ะ ใกล้จะถึงวันเกิดของชิกิต้าแล้ว ทราบแล้วค่ะ กำลังรีบเร่งให้นั่งกระโถนอยู่ มามีอยู่ไหน อ๋อ มามีกำลังจะไปใช้กระโถน แต่ตรงนี้เละมากเลยอะ มามีรีบฉี่แล้วก็มาเช็ดตรงนี้หน่อยค่ะ ว้าว เดี๋ยว สามแล้วเหรอ สามแล้วหรืออะไร อ๋อยัง อุ้ยจะสามแล้ว เอ้ย จะหนึ่งร้อยแล้ว เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่ง อะไร เยี่ยมยอดค่ะ สุดยอด อ่า ทีนี้หนูต้อง อุ้ย หนูต้องกินแล้วหนูก็ต้องนอน โอเค อ่า กินไก่อบไปนะคะ คอปเปอร์ก็สู้เขาลูก อีกแค่นิดเดียว เท่านั้น ใช่ไหม นี่ หกสิบกว่าแล้วค่ะทุกคน ไวโอเลตโทรมา แต่ว่าไม่อยากรับงา ตอนนี้มามีอยากพักผ่อนไป ว้าย คอปเปอร์ก็อยากจะนอน ชิกิต้าก็อยากจะนอน อ่ะ ชิกิต้าไปนอนเลยค่ะ ส่วนคอปเปอร์ก็ อีกนิดเดียวเองอะ แปดสิบแล้วอะ ขออีก อืม สงสัยน้องจะไม่ไหว น้องต้องไปนอนแล้วแหละ นั่นไง เป็นลมแล้วค่ะ เฮ้ย อีกนิดเดียวเอง อ่ะ ไปนอนก่อน ไปไปไป เร็ว รีบไปนอน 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 เดี๋ยวมาต่อ เดี๋ยวมาต่อ ยังมีเวลาถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เออ ไหนดูหน่อยซิว่าเพปเปอร์ได้รับของขวัญอะไรมาบ้าง โอ้โห คือเดิมทีมีของเยอะอยู่แล้วไง เอ่อ ขายไปให้หมดเลยแล้วกันนะ คือพวกพืชพันธุ์อะอยากเก็บไว้ก่อนอะเผื่อแบบมีเด็กรุ่นไหนชอบปลูกต้นไม้จะได้ปลูกต้นไม้ขายได้ แล้วคือได้ของเล่นมาเยอะมากอะขายออกให้หมด เฮ้ย มีรูปที่หมามีถ่ายกับน้องไว้ด้วยอะ ไว้หรือสโนนั่นแหละ มีหนึ่งรูป ติดไว้หน่อยอะ โอ้ น่ารัก <laughs> มีทะเบียนสมรสอะ ติดไว้หน่อย อุ้ย น่ารักจังเลยอะ ไว้ตรงนี้ดีกว่า เย้ โอเค อุ้ย ไก่อบเสียแล้ว โอ้โอ เดี๋ยวรีบทิ้งก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องไว้เขาจะเอาไปทิ้งก่อน อุ้ย แต่บ้านเงียบมากเลยอะตอนเนี้ย พอไม่มีลูกอะเงียบสุดๆ <laughs> ให้เพปเปอร์มาทำอาหารดีกว่า เอาเป็นเสิร์ฟอาหารชั้นเลิศเหมือนเดิม อลาสก้าอบไปเหมือนเดิม ฟึบนี้เห็นปะ เชี่ยวชาญขนาดไหน โอ้ย ทำต่อไป ทำต่อไป อย่าโมเยอะมามิ โอเค ได้อลาสก้ามาแล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็เสิร์ฟอาหารเช้าอีกทีหนึ่ง เอาเป็นพาเฟ่โยเกิร์ตค่ะ ว้าย น้องคอปเปอร์หิวมากแล้ว คอปเปอร์มาเข้าห้องน้ำก่อนสิ ไป แล้วค่อยมากินนะ นี่ หยิบมาหนึ่ง ชิกิต้าก็ เอ้า เอ๊ะ พี่กดผิดเหรอ ทำไมชิกิต้าไปกระโถน เอ๊ะ เขาไปเองสินะ พี่ไม่ได้กดนะ คอปเปอร์มาเร็ว อ้าว คอปเปอร์มากินก่อนแล้วค่อยไปนั่งกระโถนเหรอ โอเค โอเค แล้วก็เด็กๆไม่ต้องพึ่งหมามีแล้วนี่นา งั้นหมามีไปขายของดีกว่า มา เปิดร้านค่ะ ขายของด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ตอนสาวๆทำไปแล้ว ตอนแก่มาทำอีกรอบหนึ่ง โอเค ส่วนคอปเปอร์ โอ้ ว้าว เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่ง เลย เย่ เย่เย่ ได้โตกันแล้ว ดีใจที่สุดเลย มามีมาช่วยหน่อยเร็ว แต่ก็ขายของอยู่ด้วยอะจิ คนเยอะซะด้วย เอา มามีออกมาแล้วแฮะ โอเค เอ้า มามีไปไหนอะ มามี อ๋อ พาชิกิต้าไปเป่าแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ เอ้า พาไปผิดที่เปล่า เป่าแล้วนะคะ เย้อะพี่สโนปักเทียนอีกคนไว้ให้หน่อยค่ะ ไปค่ะ น้องคอปเปอร์ มาค่ะ ชิกิต้าเปลี่ยนช่วงวัยแล้ว เลือกปณิธานต้องสุ่มอยู่ปะ เพราะว่า ยังเด็กอยู่อะสุ่มมาค่ะ ว้ายเป็นเด็กขี้เล่น ส่วนปณิธาน สุ่มเลขหนึ่งถึงห้าให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือสี่ค่ะ
สี่เป็นสังคมโอเค ส่วนน้องคอปเปอร์ น้องคอปเปอร์จะเป็นไง อุ๊ยอุ๊ยนั่นไงชิกิต้าของเรา เฮ้ย ชุดน่ารักมาก อุ้ย เห็นไม่ชัดเลย ชุดน่ารักไหม โอ้ย love love อะแต่น้องเศร้าอะน้องเศร้าเพราะว่าโหยหาความสนุก อุ้ยเศร้าจริงด้วย อ่ะ เดี๋ยวสุ่มนิสัยของคอปเปอร์บ้าง คอปเปอร์เป็นคนชอบเข้าสังคม โอเค สุ่มเลขหนึ่งถึงห้าให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือสามค่ะ
สามนะคะ เป็นกลไกกล้ามเนื้อ โอเค หนูน้อย อุ้ยไหนคอปเปอร์ เฮ้ย เฮ้ย หล่อเหลาเอาการนะคะเนี่ยแหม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  เฮ้ย ลืมขายของต่อเลย ขายของต่อก่อน ฟึบ เฮ้ย ว่าแล้ว เราต้องทำทักษะเด็กๆให้มันขึ้นอีกนี่นา อ๋อ ตอนนี้ทักษะของน้องถึงระดับสองแล้วอย่างหนึ่งคืออะไรอ่ะ อ๋อ ความคิดสร้างสรรค์ โอเค แล้วก็ให้ทำการบ้านสักนิดนึง ส่วนน้องชิกิต้าก็ อู้ ทักษะถึงระดับสองหนึ่งอย่างเหมือนกัน ความคิดสร้างสรรค์เหมือนกัน งั้นก็เหลือให้น้องทำการบ้านเท่านั้นเลยค่ะ โอ้ คนเยอะเลยมามี อ๋อ อันนี้คือแม่ครัวตัวจริงใช่ไหมคะ มาซื้อหลายรอบแล้วไม่เคยเห็นหน้าเลย เป็นครั้งแรกที่ได้เห็น เฮ้ย พอหมามีขายเองคือแบบจะหมดไวอยู่นะ ตอนนี้阿拉斯ก้าเหลือแค่สาม เอ๊ะ สี่ ส่วนสิ่งนี้ผัดพริกที่เก็บมาจากวันงานแต่งเหลืออีกสามนะคะ โอเค มามีสุดยอด อุ๊ย เขาเพิ่งทำการบ้านเสร็จแล้ว เก่งมากอ้าเปียโนตายแล้วเหรอ โอ้ my god ลูกชายคนแรกของเรา เขาไปแล้วอ่ะ ได้ลูกชาย ลูกชายชื่อเปียโนนะคะ อุ๊ยหลับ อุ๊ย น่ารักมาก อร่อยไหมล่ะ โอ้ ผิวดีมากเลยอ่ะ ผิวได้พอปะ Happy birthday to you เย้ โอ้ ให้นมน้องกิน ขอบคุณนะลูก ช่วยมามีได้เยอะเลย เศร้าเลย หุยถ้าเปียโนไปแล้วแสดงว่าเดี๋ยวไวโอลินก็ต้องไปแล้วเหมือนกันปะ โอ้ my god เตรียมตัวเตรียมใจเลย โอ้ มามีเศร้ายังอ๋อตอนนี้มามียังไม่เศร้า ตอนนี้มามีกำลังสนใจสิ่งอื่นอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวได้เศร้าแน่ เต็มตัวเลย อุ๊ย ขายหมดแล้ว เย่เราก็กำลังคิดว่าจะให้ชิคิต้าเขาเพิ่มทักษะอะไรดีอะสังคมหรอ หรือความคิดสร้างสรรค์ดี หรือสองอย่าง ลองให้เขาเล่นของเล่นละกัน ไป เอ๊ะ หรือวาดรูป วาดรูปได้นี่ เรามีสิ่งนี้อยู่ อันนี้ใครทำค้างไว้นะ ลาน่า โอ้โห ลาน่าโตเป็นสาวย้ายออกไปแล้วนะคะ อืม ให้ชิคิต้าทำเป็น ทำกำไลแห่งมิตรภาพดีกว่า ทำกำไลสีชมพูนี้ละกัน ดูน่ารักดี โอเค ส่วนคอปเปอร์อุ้ยนี่ เศร้าแล้ว สูญเสียพี่ชายไป ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวซื้อตัว Jungle Gym ให้ดีกว่า Jungle Gym คือไอตัวแบบราวจับปะ ที่มันเป็นของเล่นเด็กอะมีจักรยานด้วย ต้องมีจักรยานไว้แล้วไหม อืม ซื้ออันไหนให้เด็กๆดีอะ มันต่างกันแค่ราคาปะ อันนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง ไหนลองซิ ขอให้ช่วยขี่จักรยาน เอ้ย นี่ฝึกขี่จักรยานดีกว่า ไป ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องเศร้า อ๋อ นี่ น้องจะลงมาได้ปะ อ่ะ ลงไม่ได้แฮะ เราต้องเอาลงมาให้เขานี่เอง โอเค อ้าว ไปไหนแล้วอะ อ๋อ อยู่นี่ ฝึกขี่ไหม อันนี้ไปขี่ไกลๆได้นะคะ โอเค เอาชนอีก โอ้ นี่ไง อลาสก้าอบ ห้าชิ้นขายได้พันแปด อ้าว น้องไปแล้วแฮะ อ้าว โอเค น้องไปยีบซะละ ส่วนชิกิต้าก็ อ๋อ เงียบเหมือนกัน เอ้า เอ้ย อะไรคะเนี่ย ฝักบัวพัง อามามีมาซ่อมแซมสิแรนดี้โทรมาเพราะอยากมีเรื่องจะคุยด้วย คุยก็ได้อะ เดี๋ยวเสียไปเหมือนเปียโนอีก แล้วเดี๋ยวจะเศร้า แล้วก็มามีคุยกับโรแกนบ้างดิ ตั้งแต่แต่งงานไม่ได้คุยกันเลยปะ ชวนมาเที่ยวเล่นที่นี่ดีกว่า จู่จีดูดีกับแฟนสักหน่อย มาแล้ว จ้องมองคู่สมรสด้วยความรัก อ่ะ ไหนดูสิ เป็นยังไง ที่รัก ฉันแก่แล้ว จำฉันได้เปล่า เสียใจจังที่แก่แล้วยังไม่มีลูกด้วยกันเลย <laughs> ลูกสาวตื่นแล้ว ชิกิต้าของเรา น้องรู้สึกร่าเริงมากๆนะคะ แล้วก็น้องต้องอาบน้ำนะ ไป อาบตรงนี้ แล้วก็ลองมาขี่จักรยานสิ น้องจะชอบไหม อ่ะ ไหน ไหวบ่ โอ้ ยากอยู่ ยากอยู่พี่สาว ยากอยู่แต่หนูทำได้ไหม หนูไม่แน่ใจเลยค่ะ ไม่ไปถึงไหนเลย อ่ะ จบ <laughs> อ่ะ โอเค จบก็จบ อันนี้จะทำอะไร เข้าไปเล่นข้างในเล่นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ เล่นขยะ ไม่ไม่ไม่ อุ้ย เกือบแล้ว น้องชายเข้าน้ำอยู่ โอ้ เห็นแล้วด้วยซ้ำ เอ๊ะ น้องชายหรือพี่ชาย เหมือนคอปเปอร์เกิดก่อนปะ สับสนแล้วเนี่ย เรา เยอะๆด้วยความเศร้าเหรอ เดี๋ยวก่อน ขอให้ช่วยเรื่องขี่จักรยานดีกว่า เออ เอา เอา อาบน้ำต่อหน้าหนูอย่างนี้ได้เหรอคะ เฮ้ย งง หนูอยู่ตรงนี้นะเนี่ย งงมาก อ๋อ ฝึกในบ้านเนี่ยนะ โอเค ฝึกในบ้านก็ฝึกในบ้าน น้องน่ารักอะ แบบหมายถึงว่า เรียกว่าไงอะ สีสันชุดที่เขาใส่อะ แล้วนี่คืออะไร อ๋อ กำลังเล่นของเล่นอยู่ โอเคครับผม ไหนดูนิสัยน้องหน่อยดี ว้าย น้องเป็นแบบควบคุมอารมณ์ต่ำมาก งั้นน้องเล่นไปเยอะๆเลยค่ะ เล่นโดยใช้ความรู้สึกไปเยอะๆเลยค่ะ ทีนี้ของชิกิต้า ไหนขอดูนิสัยสิ ของชิกิต้าคือทุกอย่างกลางๆหมดเลย ไม่น่าเครียดเท่าไหร่ โอเค อุ้ย ชิกิต้าพอละมั้ง ไปนอนได้แล้ว พอแล้ว ขอบคุณลุงโลแกนได้แล้ว พอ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  หยุดเถอะ ขอร้อง อ่ะ โอเค หยุดละ ไปนอนแล้วนะคะ ส่วนคอปเปอร์ก็พอแล้วไหมอ่ะ อุ๊ย การควบคุมอารมณ์มันจะลดแล้วขอนิดนึง ครั้งสุดท้าย จะไม่กดเพิ่มละ ให้ไปนอนละ มามีทำอาหารค่ะ หม้อไฟกบเดือดปุด เฮ้ย น่ากลัว ทำไมเราต้องกินกบ ปลาแกงก็ได้ อ่ะ ลองดูสิ แล้วก็เดี๋ยวจะลองทำขายด้วยนะคะ ว่าแบบขายได้เยอะอะเปล่า สู้เขาค่ะ ฟึบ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  โจโจโอโลโล วิตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ เย้ โอ้ มามียังเก่งเหมือนเดิมนะคะ ฝีมือไม่เคยตก นี่ หน้าตาดูดี ดูยัมมี่ยัมมี่ อ่ะ ใส่ไว้ในนี้ แล้วก็เดี๋ยวทำอาหารมื้อเช้าให้ลูกๆไว้ด้วย ลูกๆจะได้มีข้าวกิน มามีกำลังเศร้าอยู่ที่เสียเปียโนไป ลูกไปก่อนฉันอีก ฉันงงมากค่ะทุกคน พี่ว่าพี่จะให้เขาทำสิ่งนี้ต่อนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่หน้าตามันก็ดูน่ากินไง ก็เลยให้ทำ แล้วก็เดี๋ยวให้ทำเป็นอะไรต่อดีล่ะ เฮ้ยมีซุปลูกชิ้นด้วยอ่ะ น่าสนใจ ลองดูลองดู น้องๆตื่นแล้ว โอเค เรากินข้าวได้เลยครับผม รอแป๊บนึงนะ มามีกำลังทำอยู่ แต่มามีเมาไปด้วยมันก็เลยยิ่งนานอ่ะ นั่นไง พังแล้ว ซ่อมแซมไปเลยค่ะ เพิ่มรสชาติไปด้วย ทำทุกอย่าง น้องไว้มีคนโทรมาได้ข่าวว่าคุณต่อรองราคาไม่ค่อยเก่งนี่ ไปตลาดนัดกับฉันสิ เดี๋ยวเซียนอย่างฉันจะทำให้ดู ไปก็ได้ พาลูกสาวมาเปิดโลกสักหน่อยนะคะ ไหนมีอะไรเอ่ย อ๋อ ตลาดนัดอันนี้ แต่ว่าไม่อยากได้อะไรอ่ะ <laughs> ปล่อยน้องเขาไปละกัน กลับไปดูเด็กน้อยที่บ้านดีกว่า โอเค ตอนนี้หนูน้อยของเรากำลังเล่นหมากรุกคนเดียวเหรอ เล่นกับหมามีไหม ช่วยหมามีเล่นดีกว่า อ่ะหมามีเข้าร่วมเกมไปค่ะ สโน ออกไปหางานทำไหม ทำงานดีกว่า สโนเหมาะกับงานอะไรอ่ะ เป็นนักเพาะกายเหรอ ไปเลย เย่ ส่วนน้องไว้น้องไว้เหมาะกับอะไรอ่ะ เออน้องไว้ขายของอยู่บ้านได้แหละเขาอยากมีกิจการของตัวเองเนาะแต่ว่าไม่ค่อยได้ขายเลยตั้งแต่โตมามีแต่มามีทำเอง <laughs> เฮ้ยให้คุณพี่สอนขี่จักรยานดีกว่าปะอืมแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อไอตัวห่วงนี้อยู่เลยอะไปสนามเด็กเล่นกันดีกว่าไปไปกันสองคนสองพี่น้องนี่ทีนี้แหละคอปเปอร์ก็จะได้เล่นสิ่งนี้แล้ว อ่ะเล่นอุ๊ย นี่ไงเพื่อนใหม่ โอ้เพื่อนเล่นมันเชีย อ้าว ชิกิต้าไปไหนแล้วอะ เป็นไรอะ ชิกิต้ากำลังมาพูดให้กำลังใจตัวเอง อ๋อโอเค หยุดให้กำลังใจตัวเองได้แล้วมั้งมาเล่นกับเพื่อนๆเถอะ สวัสดีเพื่อนอ้าว เพื่อนไปแล้วแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรหนึ่งแล้วคนนี้อีกหนึ่ง แล้วก็โอ้มีเด็กคนนี้อีกหนึ่งคนนะคะ หยุดเดินก่อน คุณพี่ อ่ะ อ่าโอ้โหเด็กเยอะมากสวัสดีจ้าเพื่อนๆอ่ะ มีเพื่อนอุ๊ย น้องคนนี้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย บอสตันเอ้ยดูหน้าสวยนะ โหแต่ดูคิ้วเขาดิคิ้วน้ำเงิน <laughs> นี่ชิกิต้าได้ทำคนช่างพูดของปฏิหารนี้สำเร็จ ทักษะสังคมถึงระดับห้าเป็นเพื่อนซีตลอดกาลกับซิมหนึ่งคนกับใครดีล่ะ กับน้องไหมอะเอ๊ะกับพี่เอ๊ะคอปเปอร์กับคอปเปอร์อะ <laughs> สับสนนิดนึงไม่รู้ใช่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องแต่เหมือนคอปเปอร์อะออกมาก่อนนะถึงจะเป็นฝาแฝดอุ้ยทำไมชื่อเสียงน้องไม่ดีเลยอะแล้วของคอปเปอร์โอ้ไม่ดีเหมือนกันท่าทางไม่ดีแล้วค่ะ เออเออ เอ๊ะแล้วสรุปคอปเปอร์ได้เล่นอย่างสรุป jungle gym คืออะไรอะไม่ใช่สิ่งนี้หรอเข้าใจว่าใช่นะเนี่ยไม่เป็นไรเล่นไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเด็กคนไหนแล้วใช่ปะเออ เฮ้ย ไวโอลินนี่เฮ้ยเขากำลังจะตาย <gasps> Oh my god ต่อหน้าน้องๆอะนะ Oh my god อ๋อเศร้าเลย ต่อหน้าพี่ด้วยลูกชายชื่อเปียโนนะคะเราคุยกันแล้วว่าใจเขาชื่อเปียโนโอเค <gasps> ได้ลูกสาว ได้แฟนด้วยไวโอลินแล้วกัน นั่งได้แล้ว น้องนั่งได้แล้วค่ะแหมแฟชั่นเสียใส่แว่นด้วยนะคะอ๋อพี่น้องแยกกันค่ะ อ้ายโมโหแล้วไวโอลินนับเลยลูก เอออย่างนั้นแหละ เก่งมาก เก่งที่สุดในโลก เก่งมากค่ะอุ้ยยมทูตมาแล้วโอ้ my god เฮ้ยให้ชิกิต้ามาขอได้ปะร้องขอชีวิตให้กับไวโอลินไหมไหนลองดูดิได้โปรดไว้ชีวิตพี่หนูเถอะ นี่พี่เจ้าเหรออายุต่างกันมากเลยนะเว้ยไวโอลินแมสต้องจากไปจริงๆแล้วโอ้โหเราขอไม่สำเร็จอ่ะกรรม อือหือ แล้วหลุมศพอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห เศร้าเลย ไม่ต้องโทรบอกแล้วมั้ง อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เศร้ามาก อ้าว นี่ตีกันไหมเนี่ย หรือเล่นกัน หรืออะไรกันเนี่ย เราลงไปในบ่อนี้ได้ปะ ตกปลาด้วยกัน เอา เอ้ย ยมทูตเสียใจด้วยทำไม เอ้า งงไปหมดแล้ว ช่วยด้วย <laughs> อะไรกันเนี่ย โอ้ ปลาตัวใหญ่มากข้างหลังอ่ะ ทำไมมันมีหลายเรื่องให้โฟกัสจัง <laughs> ยังไง part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะ เอาร้องไห้กันเข้าไป โอ้ งง